การมีชื่อในโฉนดนะครับ ถือว่าเป็นเจ้าของทรัพย์สินนั้นนะครับ เป็นเจ้าของในที่ดินแปลงนั้นเพียงผู้เดียวใช่หรือไม่ ต้องตอบอย่างนี้นะครับว่าอาจจะไม่ใช่เสมอไป
ล่าสุดพี่น้องขาทนายพัฒน์นะคะ ทนายคนดังเนาะออกมาเคลื่อนไหว บอกว่าโฉนดที่ดินเนี้ยนะคะมิอาจนะคะมิอาจใช่เจ้าของ ทุกคนมีสิทธิ์ใครจะชนะในนะคะเรื่องนี้ใครจะฟ้องร้องกันและก็ใครจะชนะสำหรับคดีที่ดินอะเรื่องราวเป็นยังไงพี่น้องคะสาวไอจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ เพราะว่าบอกเลยเลยว่าเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงมากในสื่อโซเชียลและก็โลกออนไลน์สำหรับประเด็นดราม่าเรื่องที่ดินนะคะ และหลายคนก็โยงนะคะพี่น้องคะสำหรับการออกมาเคลื่อนไหวของทนายพัฒน์ในครั้งนี้ว่าเกี่ยวกับทางด้านคุณแพรวพราวแสงทองแล้วก็บอสบิ๊กไหมอ่ะเรื่องราวเป็นยังไงมายังไงมื้อนี้พี่น้องสาวไอบริยูผู้เดียวสาวไออยู่กับสาวคำพลอย สวัสดีค่ะสาวคำพลอย
ค่ะ สวัสดีค่ะสาวไอกับเรื่องราวที่ไม่ไปไหนเลยนะคะ กับเรื่องราวที่ดอกที่ดิน กับเรื่องเล่าที่สรุปแล้ว ใครเป็นเจ้าของที่โฉนดอยู่กับใครอะไรยังไงนะตอนนี้คือกำลังเป็นกระแสค่ะ แล้วที่เป็นประเด็นนะตอนนี้คือไม่ว่าทนายท่านใดหรือว่าใครก็ตามแต่ที่โพสต์ในเรื่องประเด็น ทุกคนจะโยงไปฝั่งทางที่อ่าแพรวพราวกับทางบอสบิ๊กตลอด
อืม
จนทางล่าสุดนี้นะคะ คือโยงไปหนักเลย แล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าโอเค โพสต์นี้เป็นโพสต์ที่ทางทนายมาโพสต์ถึงเรื่องราวประเด็นของทางแม่แพรวพราวกับทางบอสบิ๊กนั่นเองค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งล่าสุดพี่น้องขาทนายพัฒน์เนี่ยก็คือจริงๆเขาก็เป็นทนายคนดัง แล้วก็เคยอ่าร่วมงานกับบอสบิ๊กในครั้งนั้นคือเคยช่วยเหลือบอสบิ๊กเกี่ยวกับเรื่องของลูกเนาะสิทธิ์
ค่ะ
กรรมสิทธิ์ของการเป็นพ่อของบอสบิ๊กนะคะในครั้งนั้นก็บอสบิ๊กก็ได้รับสิทธิ์ไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้ทนายพัฒน์เองก็คือขอตัวออกจากเรื่องนี้แล้วก็ไม่ได้มาทำคดีต่อให้กับบอสบิ๊กแต่ว่าก็มีการแสดงความคิดเห็นในสื่อโซเชียลแล้วก็โลกออนไลน์ ซึ่งพูดเรื่องนะคะโฉนดที่ดินต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้หลายๆคนนะคะคิดได้ว่าทางด้านทนายพัฒน์เนี่ยออกมาพูดเกี่ยวกับประเด็นของคุณแพรวพราวแสงทองแล้วก็บอสบิ๊กไหมและหลายคนก็จับตามองเพราะว่าทนายพัฒน์เองก็เป็นทนายที่มีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายใช่ไหมคะสาวคำพลอยอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวสาวไอขอเปิดคลิปนี้สั้นๆนะคะพี่น้องค่ะให้พี่น้องฟังว่าเราว่าไว้จังใดเนาะอ่ะฟังไปพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ
ของทรัพย์สินนั้นนะครับเป็นเจ้าของในที่ดินแปลงนั้นเพียงผู้เดียวใช่หรือไม่ ต้องตอบอย่างนี้นะครับว่าอาจจะไม่ใช่เสมอไป นะครับเอาละนะฮะโดยหลักแล้วเนี่ยนะครับเรามีชื่อในโฉนดนะครับแล้วเราหามาได้คนเดียวนะครับซื้อขายมาถูกต้องโอนมาได้เอ่อโอนมาโดยการให้มรดกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคนเดียวเจตนาอย่างนั้นนะครับมันก็เป็นของเราอันเนี้ยไม่เถียงนะครับมันก็มีบางกรณีนะฮะยกตัวอย่างเช่นเป็นเรื่องกรรมสิทธิ์รวมใส่ชื่อสามีไว้อาจจะเป็นของภรรยาด้วยครึ่งหนึ่งก็ได้ นะครับหรือว่าตัวการตัวแทนเช่นผมนะครับมีที่ดินแปลงหนึ่งใส่ผมใส่ชื่อน้องผมไว้นะครับแต่ความเป็นจริงมันเป็นของผมลักษณะแบบนั้นเขาเรียกว่านอมินี นะนอมินีเนี่ยนะครับมันกึ่งกึ่งกับลักษณะของนิติกรรมอำพรางนะครับนิติกรรมอำพรางหมายความว่ามีเจตนาแบบหนึ่งแต่ซ่อนอีกเจตนาหนึ่งไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยเขาเรียกว่าอำพราง นะครับทีเนี้ยดังนั้นเนี่ยนะครับการมีชื่อในโฉนดที่ดินก็ไม่จึงไม่ได้หมายความว่าเป็นเจ้าของโฉนดแต่เพียงผู้เดียวเสมอไปหรืออาจจะไม่ใช่เจ้าของเลยนะครับแต่ว่าใส่แทนคนอื่นถือแทนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นมันจะมีแบบนี้เยอะมากครับทีนี้ถามว่าสามารถที่จะเอากลับมาเป็นของเจ้าของได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะฮะ
โอ้สาวคำพลอย คือบอกว่าการที่มีชื่อในโฉนด อาจจะไม่ใช่เจ้าของก็ได้
อืม
ซึ่งหลายๆคนทราบกันดีใช่ไหมว่าชื่อของโฉนดที่ดินเนี่ยเป็นชื่อของบอสบิ๊ก
ค่ะ
แล้วทนายพัฒน์ได้มีการอธิบายว่านะคะพี่น้องค่ะว่าอ่ามันมันเกิดได้หลายแบบมันอาจจะเป็นแบบนอมินีก็ได้อาจจะเป็นการแบบทำแบบ เอ่อฝากไว้หรือว่าเป็นคู่สามีจดเป็นชื่อสามีแต่สิทธิ์ยังเป็นของภรรยาอยู่ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้อง
อืม
เรียกร้องทรัพย์สินคืนได้
ค่ะ
ตรงนี้ไหมนะคะพี่น้องคะที่คุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยยังได้ยังไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายออกจากบ้าน
อืม
ที่ทางด้านแพรวพราวแสงทองก่อนหน้านี้ได้มาไลฟ์นะคะพี่น้องคะได้บอกว่าอ่ะบ้านเขาอยู่ตรงนี้ที่นี่เป็นบ้านของเขาเขาจะให้เขาย้ายออกไปไหน และได้มีการติดป้ายประกาศด้วยนะคะว่านะคะพี่น้องคะอ่ะคำพลอยอ่านให้พี่น้องเพิ่นฟังดูว่าทางด้านคุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยได้มีการติดป้ายประกาศที่บ้านไว้ว่ายังไงบ้าง
อืม ค่ะ ก็จะเป็นป้ายใหญ่ๆสีขาวๆเลยนะคะ พร้อมกับระบุบอกว่า ประกาศค่ะ ห้ามบุคคลภายนอกบุกรุกเข้าพื้นที่ส่วนบุคคล ห้ามถ่ายภาพ บันทึกวิดีโอ หรือว่าแพร่ภาพสดตัวบ้านตัวอาคารภายในพื้นที่บ้าน ซึ่งอยู่ระหว่างพิจารณาคดีของศาลจังหวัดยโสธร หมายเลขดำคือเป็นหมายเลขของทางศาลเพื่อนนะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บอกว่าจนกว่าคดีจะถึงที่สุด หรือศาลมีคำสั่งถึงที่สุดหากฝ่าฝืนอาจถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
อือหือ อื
นั่นเองค่ะ
ม
อืม
เรียกได้ว่าบอกเลยนะว่าประเด็นนี้คือเดือด แล้วก็น่าจะยาว
อืม
เนาะเพราะว่าการฟ้องร้องนะคะแต่ละเรื่องเนี่ยมันมันมันไม่ได้จบลงง่ายๆมันต้องมีมูลมีหลัก่ฐานต้องไปชี้แจงนู่นนี่นั่นหลายอย่างกว่าจะจบก็อีกนานส่วนทางด้านทนายพัฒน์ก็ได้มีการโพสต์นะคะผ่าน
ใช
เฟซบุ๊ก ส่วนตัวบอกว่า ฝ่ายหนึ่งอ่ะมีสิทธิ์ฟ้องเพิกถอนนิติกรรม
อืม
แต่อีกฝ่ายก็คงมีสิทธิ์ฟ้องแย้งขับไล่ ใครจะชนะ ฝ่ายอะสมมตินะสมมุติว่า เรื่องนี้มันเกี่ยวกับคุณแพรวพราวแสงทองแล้วก็บอสบิ๊กฝ่ายที่นะคะฟ้องเพิกถอนนิติกรรมเนี่ยก็คือบอสบิ๊ก
ค่ะ
ส่วนฝ่ายที่นะคะ มีสิทธิ์ฟ้อง นะคะแย้งขับไล่เนี่ย คุณแพรวพราวแสงทองไหม
อืม
คือตอนนี้เหมือนกับว่ามวยเนี่ย หมัด เท่าๆกัน
ค่ะ
ตอนนี้หมัดมันออกมาเท่าๆกันแต่ ใดๆคือมันต้องไปชนกันที่ชั้นศาลอีกทีว่าอะไรเป็นยังไงใช่ไหมสาวคำพลอย
อืม สรุปแล้วใครจะมีสิทธิ์หรือยังไงกับเรื่องราวนี้ เพราะว่ามันหลากหลายเหตุการณ์หลากหลายขั้นตอนนะคะพี่น้อง
อืมอืม
อืม
ก็เหมือนเดิม
แล้วแฟนคลับก็พร้อมเนาะ
จ้ะ ตอนนี้แฟนคลับทั้งสองฝ่ายนะคะพี่น้องคะก็คือเข้ามาคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์เลยว่าที่ทางด้านนะคะทนายพัฒน์เนี่ยมาโพสต์แบบนี้เนี่ยและหลายคนนะคะโยงไปว่าเป็นคุณแพรวพราวแสงทองแล้วก็คุณบิ๊กทิติวุฒิแน่นอนสำหรับคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์แต่ก็แตกออกเป็นสองเสียงค่ะพี่น้องคะและหลายคนก็ให้กำลังใจทางด้านบอสบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บางคนก็ให้กำลังใจคุณแพรวพราวแสงทองก็เหมือนเดิมเช่นเดิมใดๆอันนี้ก็คือ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
เราก็จริงๆไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยนะสาวคำพลอย
อืม
ไม่อยากให้มีการฟ้องร้องกันเลยเนาะ
แล้ว ใช่ แล้วมัน ถ้าแบบเกิดฟ้องร้องปุ๊บ แล้วเรื่องมันแบบยาวเหยียดไปแบบไม่จบไม่สิ้นนะ
อืมอืมอืม
จริงๆแล้วแบบ อืม แฟนคลับบางคนว่า โอ้โห จากคนที่ไม่เคยรู้เรื่องกฎหมายมาถึงทุกวันนี้รู้เกือบหมดแล้วค่ะ
อืมอืมอืมอ่ะ
เออ เพราะ
สาวคำพลอยเออลืมไปว่าเราไปเห็นโพสต์หนึ่งของอีเซียม
เออ ค่ะ
อีเซียงบอกว่าวันที่ แปด กุมภานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พัฒนันทนรักษาเป็นผู้ขายที่ดินให้นายทิติวุฒิวารุณ
อืม
แปด ไร่หนึ่งงานนะคะ ยี่สิบเจ็ด ตารางวาในราคา แปดแสน บาท เจ้าของโฉนดนะคะ สลักหลังชื่อนายทิติวุฒิวารุณเนาะ แล้วแพรวพราวจะเอาอะไรมาอ้างสิทธิ์ว่ายังเป็นเจ้าของเอง โคตรหน้าด้านเลย แต่ความคิดเห็นของทนายพัฒน์เนี่ยจริงๆก็ต้องเชื่อทนายพัฒน์เนาะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นเองก็เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือว่าคนที่มีความรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมาย อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่ามันจะไปในทิศทางไหน
ใช่ ค่ะ
อืมแต่
ก็ต้องลุ้น ต้องดูต่อไปอะเนาะ
ใช่ แต่เนาะสาวคำพลอยเนาะ เราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยเนาะ
ค่ะ
อืม อยากให้ทั้งคู่ตกลงกันนะคะ เรื่องที่ดินใดๆก็คุยกันหลังบ้านก็ ก็ได้นะ หรือว่าคุยกันดีๆนะคะ จะเอายังไงแบบไหนก็คุยกันดีๆแล้วกันเนาะ เป็นกำลังใจแล้วกันเนาะ สาวคำพลอย
ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทั้ง สอง ฝั่ง สอง ฝ่าย
อืม
ค่ะ อืม
อืม มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม สาวคำพลอย
ก็ช่วงนี้ยังไม่มีค่ะ ก็ต้องรอดูไปเรื่อย ๆ ค่ะ กับประเด็นในเรื่องราวนี้
จ้ะ
อืม
อืม ยังไงเราทั้งสองคนก็จะมาอัปเดตนะคะ
ค่ะๆ
ให้แฟนหมอลำได้รับทราบก่อนใครที่ช่องมักหมอลำนิว แล้วก็ช่องสาวคำพลอยนะคะ พี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้เราทั้งสองคนก็มาอัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ